ว่าซั่น เฮาก็เป็นลูกค้า VIP เพิ่นเนาะ ถ้ามีลิงก์ไม่ต้องกด มีอย่างนี้ด้วยนะ หนูจะเล่าให้ฟัง มันมีคนใกล้ชิด พระสะสมอย่างอยู่แล้ว บัดนี้ มันเลยมีอัน มันเลยมีอัน สายหนึ่งโทรเข้ามาหาพ่อเธอ
อืม
ว่า เนี่ย พระองค์เนี่ย อยู่บ่ได้ส่งบ่ได้แต่ว่าก็มีพนักงานโทรมาว่า ขอโทษนะคะพี่พอดีกล่องมันมีปัญหา แต่ว่าคือพนักงานอ่ะ มันแยกผิด แล้วก็นำส่งไม่ได้
อืม
แต่ว่าศูนย์น่ะมันอยู่บ้านเป็ดนั่นล่ะ
ทำไงคะ แล้วเราต้องตามยังไงคะ
ฮะ
ถ้าต้องตามยังไง
ก็บ่รู้แล้วฉันก็เลยโทรก็ทักไปหาไลน์ร้านเขา อันเดี๋ยวหนูตามให้นะคะแล้วฉันก็โทรหาคนที่ส่ง มันก็เหมือนมันบล็อกเบอร์เราไปแล้วใช่ไหมแบบ
อ่าฮะ
โทรไม่ติด ฉันก็เลยบอกว่าจะทำยังไงอ่ะจะทำยังไงดีเพราะว่าคือฉันไม่ได้รับของ คือแบบว่าให้มันตีกลับแล้วก็ส่งมาใหม่ได้ไหม
อืม
มานี่ คือเป็น feel ประมาณว่าส่งมาใหม่แล้วล่ะนี่ว่างอันว่างเว้นน่ะมันโทรมาว่า ตอนนี้เหมือนนั่นน้องเขาไปแยกผิดประเภทอิหยังวะ ก็สิเป็นแบบเก่าอีกเหรอจักสิได้บ่ได้ตอนนี้ ใช่ค่ะ
มันเป็นร้านที่เราไม่เคยสั่งหรอหรือว่าร้านที่เราเคยสั่ง
เคยช่วงเนี้ยเราอยู่กับขอนแก่นฉันก็เลยส่งสั่งของอิหยังใดๆนี่ฉันได้ส่งไปขอนแก่นเบิด
อืม อืม
ถามว่ามีเบอร์โทรเขาบ่มันก็สิมีอยู่นั่นล่ะแต่ว่า แบบเหมือนขนส่งอื่นอะ ให้มันรู้บ้านมันต่อให้มันโทรหาเราไม่ติดมันก็วางไว้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
แต่มันก็มีเด้อีประเภทบ่นำจ่ายอะ
อืม แล้วมันเราเอาพัสดุเราไปไหน
ก็อยู่ศูนย์นั่นล่ะเดี๋ยวนี้ ก็บ่รู้อะรู้แต่ว่าคันบ่ได้ก็คือร้านก็รับผิดชอบอะ
เออ
เออเพราะว่าเราบ่ได้ไง
เธอก็ต้องตามให้ฉันหรอ
โอ๊ย มีทุกรูปแบบ จริงๆค่ะ ไม่ยิ่งแบบ แม่แม่จั่งซี้แหม คันห่ามันโทรไปจั่งซี้เนาะ สิรู้เรื่องบ่จั่งซี้แหม
ไปตัวประทันเนาะ
บ่ได้คิดพ้อเดะ แม่ก็เคยโดน มันก็สุ่มเอาเบอร์เรามาจากพวกพัสดุแหละแม่ ถ้าเกิดเราไม่ขีดค่าออก ตามกล่องตามอะไรอะค่ะ หรือข้อมูล ขนาดข้อมูลโฮมโปรมันยังรู้ว่าฉันเป็นลูกค้าโฮมโปรเนาะ ป่านนี้เพราะฉัน แต่ฉันซื้อของฉันซื้อแต่โฮมโปรจริงๆ บัดนี้มื้อต่อมาฉันเลยพายายไปซื้อเครื่องซักผ้า ฉันเลยไปถามเขาเลยว่า หมู่เจ้ามีบริการแบบนี้บ่ โอ้ย มิจฉาชีพตัวนั้นครับ ว่าซั้น